สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับก็มา EP ต่อไปนะครับมา EP ที่ 2สำหรับมอนสเตอร่าไทคอนนะครับเราจะมาดูวิธีการ ชำมอนสเตอร่าไทคอนในสไตล์ของ Mister M นะครับว่า ชำในรูปแบบในลักษณะแบบไหนนะครับ ต้นนี้คือต้นที่เรา ตัดกันมาใน EP ที่ผ่านมานะครับแนะนำวิธีการตัดในส่วนของ ตัดยังไงให้มีโอกาสได้ลุ้นนะครับให้ต้นแม่เขาแตก2ยอดนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัดมาแล้วนะครับก็จะได้รากแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูว่า วิธีการปลูกนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการล่อรากเพื่อให้รากเขาหากินเลยนะครับจะปลูกยังไงเทคนิคเพิ่งได้มาใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือเนี่ยนะครับ การได้รากมาแบบนี้เนาะ แล้วเทคนิคการปลูก นะครับหรือการชำเนี่ยไทคอนเนี่ยทำยังไงบ้างในส่วนของสวนของเรานะครับ วัสดุในการชำนะครับมอนสเตอร่าไทคอนไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือนี่ฮะ กาบมะพร้าวสับนะครับกาบมะพร้าวสับ และแนะนำให้แช่น้ำนะครับไม้ชำทุกอย่างนะครับกาบมะพร้าวสับควรจะแช่น้ำนะครับ คุณจะล้างสารแทนนินกี่รอบก็แล้วแต่นะครับแต่แนะนำว่าควรจะแช่น้ำมานะครับ แช่น้ำก็ถือว่าถ้าเราแช่น้ำแล้วก็เดนน้ำทิ้งไปมันก็เป็นหนึ่งน้ำนะครับอย่างน้อย ที่พี่ติ้งนะครับ มาดามติ้งที่สวน เขาเป็นอาจารย์สวนใหญ่ๆนะครับสวนไม้แบบระดับประเทศระดับโลกเลยนะครับเขาแนะนำมาก็คืออย่างน้อยต้องแช่นะครับแช่น้ำทิ้งไว้ สัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยังดีนะครับเพื่อขจัด เนาะสารแทนนินออกไปบ้างนะครับวิธีการชำก็ไม่ยากคือของผมใช้แต่ กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับแต่ต้องแช่น้ำแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ วิธีการ ชำนะครับมอนสเตอร่าไทคอน นะครับวิธีการชำมอนสเตอร่าไทคอนนะครับ โอเคนะครับเริ่มต้นทำยังไงนะครับ ผมก็จะใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับใส่ลงไปในกระถางเลยนะครับ จะใส่ ทั้งหมดนะครับประมาณครึ่งกระถางนะครับ ครึ่งกระถางเลยกาบมะพร้าวสับนะครับ แนะนำเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นกลางได้นะครับขนาดเล็กขนาดกลางได้นะครับส่วนกระถางนะครับให้ใช้ขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ในส่วนของการชำต้นนะครับ ถ้าต้นใหญ่ตัวเนี้ย มอนสเตอร่าต้นนี้ นะครับก็ ขนาดใบน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก40เซน50เซนได้นะครับก็จะใช้กระถาง ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมชำด้วยกระถางขนาด10นิ้วนะครับแต่ถ้าเป็นมอนสเตอร่าขนาดสัก20เซน30เซนนะครับผมจะส่วนมากจะใช้6นิ้ว8นิ้วนะครับใช้ให้เล็กที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงของการชำเนี่ยนะเราต้องรักษาในเรื่องของอุณหภูมิรักษาในเรื่องของความชื้นแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ปริมาณน้ำในตัววัสดุปลูกด้วยนะครับแต่ ก็ สิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของความโปร่งนะครับจะไม่แบบใส่ดินไม่ใส่อะไรนะครับเพราะว่าถ้าใส่พวกนั้นนะจะทำให้ใบมีโอกาสใบช้ำมากกว่าที่เราจะใส่แต่กาบมะพร้าวสับครับ ใส่ กาบมะพร้าวสับไปครึ่งหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ต้น มอนสเตอร่าไทคอนของเราลงไปนะครับวิธีการใส่นะ เราก็จะ ตกแต่งรากหมายความว่าเราต้องจัดรากด้วยนะครับให้รากเขาเนี่ยอยู่ในลักษณะที่สามารถที่จะหากินต่อไปได้นะครับหากินต่อไปได้ โดยวิธีการทำเป็นวงกลมขดเป็นวงกลมก็ได้นะครับหรือ จะแทงลงไปให้เขาได้ มีพื้นที่นะครับความเป็นอิสระในการหาอาหารได้ด้วยนะครับ การชำเนี่ยนะครับอันนี้คือการชำนะครับการชำเนี่ยแนะนำควรนะครับให้เอาต้นของ มอนสเตอร่าที่เราจะชำเนี่ยครับ ประมาณให้ใกล้กับขอบกระถางให้มากที่สุดนะครับเหตุผลว่าทำไมต้องเอาใกล้กับขอบกระถางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเติมวัสดุปลูกวัสดุเพาะลงไปคือกาบมะพร้าวลงไปเนี่ยมันไม่มีความหนักไม่มีความแน่นสักเท่าไหร่นะครับถ้าเราปลูกตรงกลางกระถางแล้ว ใส่วัสดุปลูกลงไปถึงแม้จะมีไม้ค้ำไม้ยันนะครับโอกาสที่เขาอาจจะโดนลมโดนอะไรแต่ถ้าใครเก็บในตู้อบเนี่ยคงไม่มีปัญหาแต่ Mister M ไม่อบนะครับไม่อบเพราะว่ารากของเขาสามารถหาอาหารได้แล้วนะครับก็เลยจะปลูกให้ใกล้ชิดแบบนี้นะครับชิดขอบกระถางนิดนึงนะครับแต่ไม่ติดนะครับเพราะว่า เราต้องการให้เขาจะออกใบต่อไปเพื่อที่เราจะตัดได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ ผมจะไม่ เขาเรียกว่าไม่ชำลึกนะครับ มอนสเตอร่าไทคอนเนี่ยควรจะชำลอยนะครับชำลอยได้ยิ่งดีนะ คือว่าเดี๋ยวท้ายคลิปก็แล้วกันท้ายคลิปผมจะพาไปดูที่ BM Pan นะที่ร้านนะครับว่าผมชำลอยชำเป็นยังไงเอาเป็นท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรือนนะครับ อันนี้คือจะชำลอยนิดนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อีกอันนึงนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนกล้าเสี่ยงเหมือนผมจะทำแบบนี้คือไทคอนที่ผมตัดมาเป็น ไม้ชำไม้ยอดเนี่ยที่ตัดมาผมจะไม่ทาปูนแดงนะแปลกไหม ผมจะไม่ทาปูนแดงเพราะเหตุผลที่ผมไม่ทาปูนแดงเพราะว่า ไอ้ตรงที่บริเวณที่เราตัดนะครับมันจะมีท่อน้ำเลี้ยงที่จะดูดน้ำดูดสารอาหารนะครับโดยเฉพาะน้ำนี่แหละขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับเพื่อลดการเหี่ยวเพื่อลดการ เขาเรียกว่าอะไรครับการ สูญเสียน้ำของเขานะครับ ผมก็เลยไม่ปิดแผลเขานะครับปล่อยแผลให้เขาเป็นที่ดูดน้ำเลี้ยงขึ้นไปนะแต่อย่างที่บอกก็คือว่าพี่เพื่อนๆนะครับ ก็จะมีเทคนิคต่อไปก็แล้วกันเดี๋ยวมาบอกนะครับตอนนี้ เราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ใส่ นะครับกาบมะพร้าวสับลงไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปเลยนะครับ อย่างเดียวล้วนๆเลยนะของในส่วนของผมนะครับสูตรของผมนะครับอย่างเดียวล้วนๆเลย นี่ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ใส่กาบมะพร้าวสับแล้วกดได้นะครับพี่เพื่อนๆกดได้นิดหน่อยนะครับกดให้พอแน่นนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ารากเขาจะหักจะเสียหายนะครับรากคือถ้าเป็นรากที่หาอาหารแล้วมันจะมีความอ่อนนะครับจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีความยืดหยุ่นได้นะครับมันก็ จะหักยากแล้วก็น้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงมันก็ไม่เสียหายนะครับ เนี่ย ผมจะปลูกแบบนี้นะครับชิดๆกระถางแบบนี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับนี่ ไม้ค้ำยันนะครับต้องมีด้วยนะครับพี่เพื่อนๆต้องมีด้วยนะครับ แล้วก็ตอนปักลงไปก็ ให้ระวังให้สังเกตว่าเราวางรากไว้ยังไงนะครับพยายามอย่าให้ปักโดนรากเขานะครับ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็คล้องไว้ประคองแบบนี้ โอเค นี่นะครับถ้าอันนึงมันไม่อยู่ก็ใช้2อัน3อันได้นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับแบบนี้นะครับพี่เพื่อนเห็นไหมโอเคเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันแล้วกันว่า ลักษณะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้คือ ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะครับมาดูใต้กระถางเห็นไหมนะครับ กระถางเนี่ยผมจะขยับนะครับต้นไปให้ใกล้กับกระถางฝั่งนู้นนะครับชิด ไม่ใช่ชิดเนาะคือ เอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อเปิดฝั่งนี้แล้วก็อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับเนี่ย ผมไม่ได้ ทาปูนแดงที่ท่อน้ำเลี้ยงนะครับหรือที่ตัดนะครับผมก็จะเอากาบมะพร้าว ปิดไว้นะครับตรงนี้คือกาบมะพร้าวมันชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมผมจะห่างไว้ประมาณ1นิ้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลอดต่อไปนะครับใบต่อไปขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะ ขยับออกมาเรื่อยๆนะครับขยับออกมาข้างนอกเรื่อยๆนะครับถ้าได้อีกใบหนึ่งมันก็จะเป็นไม้ยอดอีกแล้วใช่ไหมครับ ถ้าได้อีกใบก็จะเป็นไม้ยอดเป็น3นะครับมันก็จะเหลืออีก1ข้อตรงนี้นะครับเราก็ต้องตัดตรงนี้ได้อีกนะครับแล้วเขาก็แตกคือเป็นการขยายพันธุ์ที่ ค่อนข้างจะรวดเร็วก็คือว่า แต่ ตัด4ใบตัด3ใบใช่ไหมครับตัด3ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราชำติดแล้วเขาขึ้นใบที่4ขึ้นมาเราก็ตัดได้อีกเขาก็จะเป็นไม้ตอเป็นไม้ขยายพันธุ์แล้วก็ยกยอดนี้ออกไปอีกนะครับนี่คือวิธีการที่ ทำให้ การขยายพันธุ์ ของมอนสเตอร่าไทคอนเนี่ยค่อนข้างจะมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเรายิ่งตัดถ้าเราได้มีโอกาส2ตานะฮะ อย่างที่ EP ที่ผ่านมาแนะนำไปเราก็จะมีโอกาสที่จะได้เพิ่มจำนวนต้นมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดู การชำแบบลอยนะครับชำแบบไหนนะครับ แนะนำว่าไทคอนควรจะชำแบบลอย เนื่องจากหลายๆเหตุผลเรื่องของการตัดรากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราตัดยกยอดไปแล้วเนี่ยตอที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะไม่จมลงไปในวัสดุปลูกมันก็จะมีโอกาสที่จะ แทง ต้นใหม่แทงตาใหม่ขึ้นมาแล้วก็ มันจะมีความต่อเนื่องนะครับเราไม่ต้องไปเคลียร์ดูว่าตามันขึ้นหรือยังเราจะเห็นได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเอาละครับก็ไปดูใน ไปดูกันเลยว่าการชำลอยชำยังไงนะครับเดี๋ยวไปปิดคลิปตรงนู้นกันแล้วกันนะครับ มาครับพี่ๆเพื่อนครับก็อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการ ยกยอดแล้วก็ชำลอยนะครับถ้าชำลอยเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับเผื่อว่า บางทีเนี่ย พี่ๆเพื่อนลองไปทำชำลอยแล้วมันอาจจะเจอปัญหานะครับหรือเราต้องแก้ไขยังไงนะครับก็มาดูกันเลยครับเป็นไทคอน ต้นนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นสีเหลืองหรือเปล่านะครับไทคอนที่ได้มาต้นนี้นะครับเป็นสีเหลืองเนาะไทคอนตัวนี้มันมีอยู่2สีใช่ไหมครับก็จะมี สีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วก็อีกตัวเป็นมิ้นท์นะครับ มาดูวิธีการชำลอยกันเลยนะครับนี่ การชำลอยก็หมายถึงว่าเรายกยอดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเอายอดเขานะครับวางไว้บนวัสดุปลูกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยครับ เห็นไหมฮะนี่คือ โคนเขายอดเขานะครับเนี่ยผมตัดแล้วก็ตัดแค่นี้นะครับ เห็นไหมตัดเสร็จเรียบร้อยก็เอาวางเลยครับวางชำตรงนี้นะ ไม่ได้เอากลบลงไปแต่สิ่งที่ เป็นปัจจัยจะต้องบอกให้กับพี่เพื่อนๆนั่นก็คือหนึ่งเรื่องรากนะครับเรื่องรากจะต้องแน่นต้องเยอะนะครับ ดูจากตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมเอาไม้ค้ำยันออกไปแล้วนะครับพี่เพื่อนไม้ค้ำยันออกไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย เราจะต้องให้เขาแบบ ค่อนข้างจะให้เขาคนโอนเอ็นนะครับคือโครงนั่นเองนะ มาดูรากกันก่อนเห็นไหมครับเนี่ยรากเขาเริ่มเต็มกระถางแล้วแล้วก็ ใต้กระถางก็เริ่มโผล่แล้วครับตอนนี้ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับเพราะว่า Mister M จะใช้ ในส่วนของ กระถางใสนะครับเป็นกระถางชำเพื่อจะให้ดูว่า รากเขาเดินดีหรือยังนะครับเพื่อที่จะต้องการเปลี่ยนกระถางเขานะครับไม้นี้จะเอาไว้เป็นไม้ตั้งแม่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือใบเขาเป็นสีเหลือง นะครับสีเขาเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าฟุกได้มาหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้นตอเขาเนี่ยตอเขา ก็แบบนี้ครับถ้าใบแก่ๆของเขาก็จะออกเป็นสีประมาณนี้นะครับไม่ขาวเลยนะครับไม่ขาวไปเลยนะครับมันจะออกสีเหลืองนวลๆนะครับแต่ถ้าใบใหม่ๆแบบนี้นะครับก็จะออกสีเหลืองชัดเจนอยู่นะครับ การชำรอยแบบนี้นะครับข้อดีนะครับของเขาก็คือว่าเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เราสังเกตอันนี้นะคือข้อสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้ายอดเขากระดกแบบนี้นะครับคือ เขาตั้งท้องอยู่ใช่ไหมครับถ้าเขายอดกระดกแบบนี้นะครับให้นับไปเลยก็สักระยะเวลามาประมาณสักไม่เกิน2สัปดาห์นะครับเดี๋ยวเขาจะแตกนะครับเขาจะแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ เวลาในการฟักตัวค่อนข้างจะนานนิดนึงนะ การชำรอยแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าได้อีกใบหนึ่งมันก็จะเป็น4ใบใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม นะ ถ้าได้อีกใบหนึ่งมันก็จะเป็น4ใบนะครับ4ใบเสร็จปุ๊บนะ เราจะยกยอดอีกนะครับเพื่อทำจำนวนเพื่อจะวางข้ออีกนะครับเราก็จะได้ตรงนี้เห็นไหมเราก็จะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ ตอเขาที่ลอยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ต้องทิ้งไว้2ตอแล้วนะครับก็ ไม่ต้องทิ้งไว้2ข้อแล้วนะครับ ก็จะเป็น2ก็จะเป็น4ใบนะครับแล้วก็ตัดนะยกยอดมา3ใบ ใบนี้ก็จะเป็นตอแล้วก็มีโอกาสที่จะแตกตานะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าถ้าเราตัดแบบวิธีที่ ผมแนะนำไปนะครับว่าเทคนิคการตัดให้ได้2ยอดตัดยังไงนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกก็คือว่าไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์ 100% นะอย่ามาบอกว่าโอ้ ทำไมเก่งจังเลยหรือว่าโม้อะไรอย่างเงี้ยผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ชัวร์ว่าจะได้2ยอดทุกครั้งไปหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้คือทำได้2ครั้งแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าการตัดแบบนี้วิธีการตัดแบบนี้ค่อนข้างจะมีโอกาสที่เราจะได้ ตาหรือยอดที่แตกออกมาครั้งละ2 2 2มันก็จะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะดีกว่าแตกมาตาเดียวใช่ไหมครับมันก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทำจำนวนมากยิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับเอาละครับก็ถือว่าเป็นโอกาสในการแนะนำนะครับวิธีการ ชำนะครับแบบลอยนะครับทำยังไง แล้วก็มันจะเป็นประโยชน์ยังไงก็ถือว่าเป็นการแนะนำพี่เพื่อนๆไปก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจไม่แน่ใจยังไงก็แนะนำว่า มอนสเตอร่าเนี่ยไทคอนเนี่ยถ้าเป็นเชื้อราเน่าช้ำแล้วเนี่ยค่อนข้างจะรักษายากนะครับแล้วก็โอกาสการฟื้นนานมากนะครับตายยากเหมือนกันแต่ก็ฟื้นนานเหมือนกันนะครับ พี่เพื่อนต้องดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับเอาละครับเจอกันใน EP ต่อไปนะครับก็วิธีการอะไรนะ ตั้งแม่นะครับการปลูกตั้งแม่ไทคอนเนี่ยนะครับทำยังไงเพื่อให้การปลูกในครั้งนั้นนะอยู่ไปยาวๆไม่ต้องได้เปลี่ยนกระถางไม่ต้องได้ทำการเปลี่ยนวัสดุบ่อยอะไรบ่อยๆนะครับเพราะว่าไทคอนเนี่ยรากเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเขาแบบสมบูรณ์มากรากเยอะมากแล้วก็รากเขาจะออกชอนชัยนะมีวิธีและกระบวนการยังไงแนะนำใน EP ต่อไปครับขอบคุณครับ